เรื่องนี้เป็นเรื่องของการเสียสละดราม่าสยองขวัญและแอคชั่น วันนี้ผมได้พบกับประสบการณ์เสี่ยงตาย ดังที่ทหารทั้งหลายในสมัยก่อนเคยพบเจอกัน เจ้าสิ่งนี้เป็นทั้งปีศาจจอมารและผู้เฝ้าประตูนรกอีเซอร์เบรุสหมาสามขาเจ้าถิ่นแห่งที่นี่สำหรับใครไม่รู้จักนะครับผมเซอร์เบรุสก็คือ หมาเฝ้าประตูนรกที่ในตำนานว่ากันว่ามันมีอยู่สามหัวฮะแต่ในโลกที่ผมอยู่นี้เป็นไปได้ยากที่หมาจะมีสามหัวฉะนั้นเจ้าตัวนี้จึงเลือกที่จะมีสามขาแทนครับผมช่วงสามวันที่ผ่านมานี้ที่ที่ผมอยู่ฝนตกทั้งวี่ทั้งวันตกเช้าเย็นจึงทำให้อากาศที่นี่หนาวมากๆหนาวจริงๆหนาวมากๆผมเชื่อว่าถ้าเกิดผมออกไปยืนข้างนอกได้ห้านาทีผมสามารถกลายเป็นมนุษย์แช่แข็งเหมือนกับแมมมอธที่เขาเพิ่งไปพบเจอกันได้เลยและเมื่ออากาศหนาวขนาดนี้ผมไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องสู้มันด้วยการออกกำลังซึ่งการออกกำลังของผมผมเลือกที่จะเต้น Beat Saber เป็นเวลาสองชั่วโมงนี่คือคลิปตัวอย่างเล็กๆ และอย่างที่รู้ๆกันอยู่เมื่อทุกคนออกกำลังกายเป็นเวลาสองชั่วโมงให้ร่างกายมันอุ่นขึ้นสิ่งที่จะตามมาก็คือ ความหิว ความหิวแบบหิวแบบสุดๆเลยในตอนนั้นหลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จผมเชื่อว่าถ้าเกิดมีควายเดินผ่านผมสามารถกินควายตัวนั้นได้ทั้งตัวเลยด้วยความหิวกระหายแบบมหาศาลยับยั้งไม่ได้ผมจึงไม่มีทางเลือก นอกจากต้องออกไปข้างนอกในตอนหกโมงเช้าซึ่งในตอนหกโมงเช้าของที่ที่ผมอยู่นั้นมันเป็นเวลาที่อันตรายที่สุดในละแวกนี้เป็นเวลาที่ปีศาจแห่งหมู่บ้านกำลังจะตื่นนอน ไอเซอร์เบรุสผมเดินออกไปหน้าบ้านผมเห็นไอเซอร์เบรุสนี่นอนอยู่ใต้รถนี่คือรูปตัวอย่างส่วนทางขวาก็เป็นมือขวาของมันถึงแม้จะหน้าตาน่ากลัวกว่าอีเซอร์เบรุสแต่ไอ้นี่เป็นหมามารยาทดีอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมในภาพนี้อีเซอร์เบรุสยังหลับอยู่ผมจึงใช้โอกาสนี้แอบย่อง ออกจากบ้านตัวเองแล้วเดินไปที่ตลาดในขาไปผมสามารถทำได้สำเร็จครับผมผมสามารถแอบย่องและหลบหนีไอ้ปีศาจผู้เฝ้าหมู่บ้านนี้ได้โดยที่ไม่เสียเลือดเนื้อเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ขากลับ ขากลับครับผมผมซื้อเจ้าสิ่งนี้กับปลาท่องโกมาซึ่งอันที่จริงเจ้าสิ่งนี้มีอยู่สามถุงซึ่งไอ้น้ำเต้าหู้นี่สำหรับผมมันคือไข่ห่านทองคำที่แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ลงทุนปีนต้นถั่วโง่ๆขึ้นไปฆ่ายักษ์และขโมยไข่ห่านมันมาผมกลับมาจากตลาดพร้อมด้วยน้ำเต้าหู้สามถุงกับปลาท่องโกถืออีกข้างหนึ่งอีกหนึ่งถุงแต่สิ่งที่ผมเจอฮะอีเซอร์เบรุสตื่นแล้ว อีเซอร์เบรุสตื่นแล้วมันมายืนเฝ้าอยู่ตรงเสาไฟฟ้า กับพวกของมันอีกสองตัวเมื่อผมมองมาเห็นครับผมผมใจสั่นมากเลยรู้สึกหวาดกลัวเหงื่อตกมากผมกำลังคิดว่าตัวเองกำลังจะเดินเข้าสู่สมรภูมิสงครามโลกแล้วฮะผมเชื่อในใจแน่นอนกูเดินผ่านมันยังไงมันก็กัดสามตัวเนี้ยแต่ผมไม่มีทางเลือกครับผมผมต้องฝ่าสมรภูมินี้เข้าไปไม่ก็อดตายอยู่ตรงนั้นครับผมผมจะค่อยๆเดินย่องเข้าไปพยายามไม่ให้ไอ้หมาสามขาเจ้าถิ่นเห็นผมครับผมแต่ความพยายามของผมมันสูญเปล่าซะจริงๆฮะในขณะที่ผมหิ้วถุงเต้าหู้กับปลาท่องโกอยู่อย่างนี้นี่เองไอ้หมานั่นมันหันมาแบบ ปุ๊บ แล้วมันรู้เลยว่าไอ้ชายที่ถือน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋นี้คือผมสิ่งแรกที่มันคิดในใจเลยมันจะสูบวิญญาณกูแน่นอนมันจะเอาวิญญาณอมตะกูไปแน่นอนครับผมไอ้หมานรกเนี่ยไอ้หมาสามขานั้นเปิดก่อนเลยฮะอิสบรุตเห่าอย่างดังเลยครับผมเพื่อนมันก็ตามมาด้วยอีกสองตัวบุ๊บบุ๊บบุ๊บผมในตอนนั้นรู้สึกใจไม่ดีอย่างแรงแล้วครับผมวิญญาณกูถูกสูบแน่นอนถูกสูบโดยหมานรกนี่กับเพื่อนของมันอีกสองตัวแน่นอนแต่ผมไม่มี choice อื่นครับผมนอกจากค่อยๆเดินเดินย่องแล้วจ้องตามันไว้เขาบอกกันว่าเซอร์บุรุษถ้าจ้องตามันครบทุกตาแล้วค่อยๆเดินกลับไปมันจะไม่เห็นเรามันจะเหมือนทีเล็กที่ตาบอดถ้าเกิดเราไม่ขยับผมเดินถือน้ำเต้าหู้แล้วค่อยๆย่องไปอย่างนี้ แล้วก็จ้องตาไว้จ้องตามันตลอดอย่างนี้ กำลังจะผ่านมาแล้วครับผม ทันใดนั้นเองอีเซอร์บุรุษอีสามขามันเริ่มขยับเข้ามาหาผมแล้วฮะแล้วมันก็ยังเห่าต่อไปครับผมบู บูเป็นหมาพิการสามขาที่กลางที่สุดที่ผมเคยเห็นมาเลยครับด้วยความตกใจครับผมผมไม่มีทางเลือกอื่นแล้วผมใส่เกียร์หมาวิ่งเต็ม speed ครับผมในตอนที่เริ่มวิ่งครับผมผมจินตนาการภาพในหัวฮะถ้าเกิดผมวิ่งตามก้นเดอะแฟตผมสามารถวิ่งตามมันไปได้ใน speed ที่เร็วที่สุดของนางแล้วผมสามารถเอามือซ้ายของผมที่ถือถุงปาท่องโก๋อยู่แตะก้นเดอะแฟตได้ทันเลยฮะผมวิ่งที่สุดเท่าที่ผมจะวิ่งได้แล้วครับผมหัวใจผมเต้นตุบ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 แต่หมามันก็ยังไม่หยุดครับผมอีสามขาวิ่งเร็วกว่าเดิมอีกครับผมถ้าผมเป็นเดอะแฟตอีสามขาก็ซุปเปอร์แมนเป็นหมาพิการสามขาที่วิ่งไวอย่างกับเสือจากัวเพื่อนมาอีกสองตัวยังตามไม่ทันอ่ะใน moment นั้นผมไม่มีอย่างอื่นให้คิดแล้วครับผมนอกจากวิ่งฮะวิ่งวิ่งเข้าไปไอ้โปกชีวิตของเองขึ้นอยู่กับการวิ่งครั้งนี้แล้วถ้าเองไม่รอดก็กลายเป็นอาหารหมาผมวิ่งใส่เต็ม speed ครับผมแต่ด้วยถุงปาท่องโก๋กับถุงน้ำเต้าหู้ครับผมผมวิ่งได้ท่าเนี้ย และด้วย speed หรือความเร็วและท่าวิ่งของผมครับผมนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับถุงน้ำเต้าหู้ของผมฮะ มันขาดถุงใหญ่ที่ใส่น้ำเต้าหู้ทั้งสามขาดครับผมมีน้ำเต้าหู้ถุงหนึ่ง สละชีวิตของตัวเองเพื่อปกป้องพี่น้องอีกสองถุงที่เหลือครับผมโคตรซึ้งในพลังวีรบุรุษผู้สละชีวิตเลยน้ำเต้าหู้ถุงนั้นสละชีวิตตัวเอง เพื่อช่วยผมกับอีกสองถุงที่ยังเหลืออยู่ถ้าเกิดเปรียบเทียบเป็นอนิเมะไอ้น้ำเต้าหู้ถุงนั้นก็คือเพื่อนนางเอกที่สละชีวิตตัวเองให้ปีศาจ ไอ้หมาเซอร์บุรุษเนี่ยกินแล้วปล่อยให้พระเอกกับนางเอกสามารถหนีรอดไปได้เพื่อไปมีชีวิตที่ดีกว่าครับผมอารมณ์ก็ประมาณว่าเหมือนตัวประกอบตัวละครเพื่อนนางเอกที่แอบชอบนางเอกมานานแต่นางเอกดันไปชอบพระเอกด้วยความรักนางเอกมันเลยสละชีวิตตัวเองครับผมเพราะว่านางเอกไม่มีทางรักมันละฮะอารมณ์ประมาณว่าเอ ขอให้เธอมีความสุขกับไอ้พัดนะ ทิ้งฉันไว้ตรงนี้แหละพวกเธอรอดกันไปมีความสุขกัน เถอะนะอย่าร้องไห้ไปเลยเอวิ่งกลับไปแล้วไม่ต้องหันกลับมา ฉันจะยื้อพวกมันไว้เอง ด้วยไอ้เต้าหู้ถุงนั้นครับผมมันหลุดออกจากถุงใหญ่แล้วแบบแตกลงพื้นเพด้วยความแบบเพิ่งซื้อน้ำเต้าหู้มาใหม่มันยังร้อนอยู่ฮะ ผมวิ่งเร็วกว่าเดิมอีกคือน้ำเต้าหู้ดาดขาแล้วหมาก็แบบเหมือนเหมือนเหมือนจะแบบหลีกหลีกนิดนึงอ่ะน้ำเต้าหู้มันตกไงแล้วหมามันชอบไม่ชอบน้ำครับผมมันตกใจฮะมันเบรกแป๊บนึงแล้วค่อยวิ่งต่อครับผมแล้วผมแบบถึงบ้านพอดีเลยหลังจากน้ำเต้าหู้ถุงนั้นตกเสร็จ ผมกลับเข้าบ้านปิดประตูเรียบร้อยครับผมเรารอดแต่เราเสียอะไรไปมั่งครับวันนี้ ผมเสียน้ำเต้าหู้ไปถุงหนึ่งเหลือแค่อีพระเอกกับนางเอกเนี่ยซึ่งแม่งรอดมาได้โคตรเศร้าเลยไอ้น้ำเต้าหู้ถุงที่สามกูจะไม่ลืมความเสียสละของมึงเลยเพื่อน อีกสองถุงมึงต้องมีความสุขในท้องกูนะให้การเสียสละของน้ำเต้าหู้ถุงนั้นมันไม่สูญเปล่าอีเซบรุษนางหมาชั่วร้ายทำให้น้ำเต้าหู้กูต้องดราม่ากันขนาดนี้เฮ้ยเกลียดจะสู้ก็สู้ไม่ได้ผมไม่เตะหมานี่ยังโชคดีเนี่ยรอดมาครบสามสิบสองไม่กลายเป็นอาหารหมาซะก่อนและน้ำเต้าหู้เจ้านี้เป็นน้ำเต้าหู้สุดแลที่ขายหมดตั้งแต่เจ็ดโมงด้วยนะคือแบบด้วยความเป็นคนตื่นแปดโมงผมแทบไม่มีโอกาสได้กินน้ำเต้าหู้เจ้านี้เลยซึ่งแบบโคตรอร่อยอ่ะซื้อมาสามถุงพระเอกนางเอกกับเพื่อนนางเอกตอนนี้เหลือแค่พระเอกกับนางเอกเนี่ยอีหอยหลอดเนื้อเรื่องดราม่ายิบหายเลยแค่เดินไปซื้อน้ำเต้าหู้กับปลาท่องโกเนี่ยโชคดีปลาท่องโกมันเบาไม่งั้นปลาท่องโกยี่สิบตัวที่ซื้อมานี่มันต้องเสียพี่น้องไปสักครึ่งหนึ่งแน่เลยแม่งดราม่าอีก <laughs> สำหรับใครอยากรู้นะครับผมว่าอิสบรุษหน้าตาเป็นยังไงฮะผมมีแค่รูปของมันตอนหมอบอยู่ใต้รถนี่แหละฮะ เนี่ยมีให้ดูแค่นี้แหละครับผมจินตนาการมันเป็นหมาพันทางสีดำสลับขาวมีอยู่สามขาเป็นตัวเมียที่เห่าเสียงโคตรดังตัวก็ผอมแต่โคตรจะเปรี้ยวเลยนี่แหละฮะปีศาจแห่งที่นี่ครับผมแต่มันเป็นปีศาจเพราะมันมีเหตุผลครับผมมันไล่โจรโคตรเก่งอะเพราะเสียงโคตรดังแถม เอ อาร์ ขี้โมโหอีกต่างหากฉะนั้นเราจะปล่อยนางไปก่อนครับผมนางมีประโยชน์ไม่แน่นางอาจจะเป็นหัวหน้าหมาที่นี่ที่คอยคุมหมาตัวอื่นไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางก็ได้ครับผมอารมณ์ประมาณว่าหัวหน้าแก๊งนักเลงในโตเกียวลาเวนเจอร์ฮะผมไม่รู้นะว่ามันมีประเด็นกับคนอื่นหรือเปล่าแต่ผมมีประเด็นกับมันทุกรอบที่ก้าวขาออกจากบ้านโดยที่ไม่ขึ้นรถเนี่ยเอาล่ะและนั่นก็คือทั้งหมดที่ผมอยากมาเล่าในวันนี้แหละครับผมด้วยความเสียสละของน้ำเต้าหู้ถุงนั้นผมก็เลยสามารถกลับมานั่งทำวิดีโอต่อได้ไม่กลายเป็นอาหารหมานะครับผมคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อสรรเสริญน้ำเต้าหู้ถุงนั้นแหละครับผม F in chat ฮะเราจะไม่ลืมเพื่อนนางเอก